ฉาก เดี๋ยวทำให้ดูง่ายๆไม่ยากหรอก มาดูเครื่อง ที่ต้องเตรียม โอ้โหเยอะนะเนี่ย กระเทียมสับ พริกจินดากระเทียมสับพริกจินดา ไข่ กุ้ง ขึ้นช่ายต้นหอมผงกะหรี่ชูรส น้ำพริกเผา ซอสขาวน้ำตาลทราย ทรายก็ได้ปี๊บก็ได้นะเธอ ค่อยๆค่อยๆทำเอาปากกามาจดไป แป๊บเดียว ซอสแม่สุดปังอยู่ไหนวะ อ๋อไม่ในขวดก็หมดใช่ป่ะ อ๋อที่บ้านมีโอเคโอเค น้ำพริกเผา เขาจะเอาน้ำพริกเผา ใส่ไปนิดหนึ่ง เอาปากกามาจดกดแชร์ไปเร็ว เอาไฟไม่แรงนะ ฉันจะใส่เครื่องแบบ ไม่เอาอะไรรีรอนะ ไม่รีรอใส่พร้อมไล่ๆกัน จะเอากุ้งใส่ทีหลัง ใครจะทำแบบนี้ก็ได้ใครจะทำอีกแบบหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ น้ำพริกเผาลงไปก้อนหนึ่งเอาไฟอ่อนนะเธอนะ ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ผงชูรสหน่อย ซอสเขียว ใส่น้ำนิดนึง ผงกะหรี่ พริกไทย ไข่ ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง แค่นี้ไหม กุ้งใส่ไป เร่งไฟ ฉันจะไม่ใส่ไอ้พวก จริงมันเขาก็ใส่น้ำมันงากันนะ เราไม่มีเราก็ไม่ใส่ เร่งไฟให้กุ้งมันสุกให้น้ำมันเป็นแบบเนี้ย แป้งฉันก็ไม่ใส่ กุ้งใส่อย่างเงี้ยมันจะสุกเร็ว น้ำค่อยๆ ใบขึ้นช่าย พอ เนี่ยดมได้กลิ่นนะรู้เลยว่ามันอร่อย ไม่ใส่นม พริกไทยก็ใส่ปนไปเลยก็จบเธอเนี่ย จบแล้ว เนี่ยพอ มีซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายซอสปรุงรสพริกไทย ไข่ไก่ผงกะหรี่ น้ำพริกเผา มันแค่นี้มันพอแล้วอะ เนี่ย ดูสีสิ ใครจะทำตาม ใครจะทำตามกดพิมพ์คำว่าทำตามหน่อยสิ ใครไม่มีครัวบอกน่ากินก็ดูไว้เก็บไว้ <coughs> ยั่วๆทำตามเห็นไหม แล้วก็ชิมเอาว่าอยากแต่ว่าจำไว้เลยนะอย่าใส่น้ำปลานะเธอเกลือน้ำปลาเนี่ยไม่ใส่นะ เนี่ยแล้วก็จะเผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วแต่เราบางคนจะใส่นมก็ ใส่ได้นะแต่ฉันไม่ชอบใส่นมฉันว่านมมันไม่เข้ากับกับข้าว เนี่ย พอแล้วเธอ ทำแค่นี้พอกินพอได้แล้วก็จะเป็น ปูก็ได้แต่ฉันไม่ชอบกินปู มันขี้เกียจแทะ สกปรกมอมแมมแล้วก็ เนื้อมันน้อย กุ้งเนี่ยดีที่สุดเลย โอ้ไม่ต้องปรุงอะไรอร่อย เนี่ย จะกินอะไรอร่อยขนาดนี้ เวลาใส่น้ำพริกเผาใส่น้อยกว่านี้ได้นะ บางคนจะใส่น้ำมันน้ำพริกเผาแต่ฉันใส่ตัวน้ำพริกเผาไปเลย โคตรอร่อย มีคนดูไหมเนี่ย เอาไว้กลับวันไหนอ่ะ
ตอนแรกผมก็ว่ามันจะ กลับเมื่อวานตอนเย็น น่าจะเป็นวันนี้ ก็ไม่บอกว่า กลับวันนี้ ถ้ามาก็คงจะวันนี้
โคตรอร่อย กุ้งผัดผงกะหรี่ ข้นๆอร่อยอร่อย อร่อยมาก เยี่ยมเลย
อ่ะ
วันนี้เก็บหิ้งพระให้หน่อยแล้วก็ ตังเหลือไหมน่ะ <coughs> ให้ซื้อพวงมาลัยมาไหว้พระพรุ่งนี้หน่อยสิ
พรุ่งนี้เหรอ
อืม
ว่าใส่เก๊ไว้
อืม
ใส่เก๊ไว้
อืมอืม
ที่พี่แตนให้หนูเอาหยอดออมสินแล้ว
ฮะ
ที่พี่แตนให้หนูเอาหยอดออมสิน
แต่ให้2,000
เออหนูหยอดออมสิน ยอด
<laughs> นึกว่าให้1,000ไอ้แตนใจดี
หยอดออมสินเอาไว้ ชวนให้มาก็เก็บไว้ซื้อของ
วันเกิดแตนนะวันนั้นน่ะ
เนี่ยวันที่24ไม่ใช่21 22นี่ก็จะไปงานแต่งด้วย แต่ไม่เอาศักดิ์สิทธิ์ไปให้ไวมันอยู่
ให้ใครอยู่นะ
ให้ไวอยู่ไวนู่น
วันเดียวใช่ไหม
ไปวันที่21แต่งวันที่22แต่งแล้วหนูก็มาเลยนั่ง
เออคืนเดียว
ไม่เอาไปหรอก ทีรถเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เอาขึ้นรถ
ดีแล้วไม่ต้องเดินทาง ใครแต่งอ่ะ
ไอ้ลูกไอ้เจี๊ยบคนที่สอง
ลูกใครนะ
ลูกไอ้เจี๊ยบ เจี๊ยบคนที่ติด เมื่อก่อนมันเคยช่วยย่าขายของที่สระแก้ว
อืม
เจี๊ยบ
เนี่ยอร่อยอร่อยกินเนื้อ บางคนก็ใส่น้ำพริกเผาน้อยกว่านี้นะ บางคนที่ไม่ชอบเผ็ดอ่ะ <coughs>
พรุ่งนี้ใช่ไหมพี่อ้วน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ตื่นมาจะไหว้พระทำบุญ
ถ้างั้นก็เดี๋ยวหนูก็ไปซื้อแต่เช้า